จิตรพีเดียกันบ้างหลาย ๆ ท่านน่าจะรู้จักโบสถ์นะคะของวัดแม่พระฟาติมานะคะอยู่ใกล้ ๆ ช่องเก้านะคะประมาณ สองสามแยกนี้เองนะคะแถว ๆ ดินแดงเขาบอกว่ามีความสวยงามมาก ๆ พาคุณผู้ชมไปดูกันนะคะติดตามกับคุณสุภชาติสุภาเมธีกันเลยค่ะ
โบสถ์สีเหลืองตั้งตระหง่านใจกลางย่านดินแดงแห่งนี้คือโบสถ์วัดแม่พระฟาติมาท่ามกลางความจอแจแออัดของเมืองหลวงทันทีที่ก้าวเท้าเข้ามาภายในตัวโบสถ์เราก็ได้พบกับความร่มรื่นและเงียบสงบ ที่นี่ถือเป็นสถานที่ที่เหล่าคริสตชนได้ใช้เวลามาทำกิจกรรมร่วมกันมายาวนานกว่า ห้าสิบเก้า ปี อีกทั้งผู้ออกแบบก่อสร้างเป็นคนไทยทำให้โบสถ์แห่งนี้มีกลิ่นอายสถาปัตยกรรมโปรตุเกสที่ผสมผสานความเป็นไทยเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว
ในมโนคติของของวัดแม่พระฟาติมาที่ที่ที่โปรตุเกส ออกมาก็ทรงคล้ายๆกันเนี่ยแต่มันมีความเป็นไทยมีลายต่างๆต่างจากวัดอื่นๆนะท่านก็พระไม่พระไม่ได้บอกไว้ว่าใช้ศิลปะอะไรนะแต่ศิลปะก็ออกมา ก็น่าคล้ายๆกับวัดที่ที่แม่พระฟาติมาที่โปรตุเกสนะแล้วก็มีความเป็นไทย ท่านภูมิใจมากเลยว่าเป็นวัดที่มีคนไทยเป็นผู้ที่ มาออกแบบแล้วก็ลงมือก่อสร้าง
นอกจากความงดงามของสถาปัตยกรรมนะครับที่โบสถ์แม่พระฟาติมาแห่งนี้ยังมีพิธีสวดพระเมตตาและพิธีมิสซาซึ่งเป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ครับและก็แสดงถึงความศรัทธาของคริสตชนนั่นเองแหละครับ เจ้าอาวาสวัดแม่พระฟาติมากล่าวว่าภายใต้คำสวดพระเมตตาและพิธีกรรมนั้นมีกุศโลบายสำคัญคือการที่คริสตชนได้ใช้ห้วงเวลานี้อยู่กับจิตใจของตัวเองและทบทวนเรื่องราวต่างๆที่ประสบพบผ่าน
แล้วก็รูปของพระเยซูที่ตรึงกางเขนบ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 นไม้กางเขนเนี่ยปกติจะเป็นรูปพระเยซูที่ตรึงบนกางเขนแล้วก็จะสิ้นพระชนม์แล้วก็จะ มีท่าของการตาย แต่ท่านมีแบบนี้ว่าเป็นพระเยซูที่ไม่ใช่ตายยังมีชีวิตอยู่แต่ยังทรมานมีความเจ็บปวดก่อนจะสิ้นพระชนม์เนี่ยแต่ไม่ตายนะ ยังมีความรู้สึกนึกคิดขณะที่เจ็บปวดเนี่ย ก็มีความเข้าใจว่านี่คือ ศิลปะการถ่ายทอดว่า พระเยซูเนี่ยรับทนทรมานแล้วก็รู้ถึงความทรมานของคนที่มาอยู่ต่อหน้ารูปไม้กางเขน นะอันนี้เป็นความคิดที่มีความหมาย
ตลอดระยะเวลาเกือบหกทศวรรษที่โบสถ์แม่พระฟาติมาได้ใช้เป็นพื้นที่ในการประกอบพิธีสำคัญของคริสตชนชาวแคทอลิกซึ่งกลางปีหน้าทางวัดจะจัดพิธีเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ในวาระครบรอบ หกสิบ ปีให้ผู้ที่ศรัทธาและสนใจได้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ที่ควรค่าแก่การร่วมงานสักครั้งหนึ่งในชีวิต สุภชาติสุภเมธีสำนักข่าวไทย อสมท รายงาน